สิบ ฟีเจอร์ซ่อนอยู่ใน Samsung ที่หลายคนอาจจะยังไม่รู้ วันนี้นะคะเดี๋ยวฟิลจะพาทุกคนเนี่ยไปดู trick นะคะการใช้งาน Samsung ยังไงให้คุ้มค่ากับที่เราซื้อโทรศัพท์ของเรามานะคะต้องบอกก่อนว่าเป็น trick ของ Samsung นะคะใช้ได้กับเกือบทุกรุ่นเลยนะไม่ได้ใช้ได้เฉพาะ Z Flip เท่านั้นนะคะซึ่งฟีเจอร์ที่เขาซ่อนอยู่แล้วเนี่ยจริงๆอาจจะเป็นฟีเจอร์ basic พื้นฐานเนาะที่จริงๆแล้วบางคนอาจจะรู้อยู่แล้วแต่บอกเลยค่ะว่าบาง trick เนี่ยบางคนก็ไม่รู้แน่นอนอย่างเช่นการปรับแสงหน้าจอหรือการใช้ Quick Panel อย่างนี้นะคะแต่ก่อนที่จะไปดูเนาะว่า trick ต่างๆที่เขาเนี่ยซ่อนไว้อยู่ใน Samsung เนี่ยมีอะไรบ้างนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตาม mxphone ไว้จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆในครั้งหน้าค่ะ trick ที่หนึ่งการสลับแอปพลิเคชันอย่างรวดเร็ว trick นี้นะคะต้องบอกก่อนว่าสำหรับคนที่ตั้งค่านะคะแถบนำทางแบบที่มีแถบข้างล่างนี้เท่านั้นนะคะใครที่ยังไม่รู้วิธีการตั้งค่าเปิดแถบนำทางตรงนี้นะคะให้เราเนี่ยเข้าไปที่การตั้งค่าค่ะจากนั้นนะคะเลือกไปที่จอภาพแล้วก็เลื่อนลงมาค่ะแล้วก็เข้าไปที่คำว่าแถบนำทางตรงนี้นะคะให้เราเนี่ยทำการเลือกใช้ประเภทแถบการนำทางเนี่ยเป็นแบบปุ่มนะคะตรงนี้อ่าเมื่อเราตั้งเสร็จแล้วเรียบร้อยเขาก็จะมีแถบด้านล่างแบบนี้นะคะซึ่งการเรียกใช้แอปพลิเคชันแบบเร็วๆหรือว่าการดูประวัติแอปพลิเคชันที่เราใช้ไปล่าสุดนะคะเพียงแค่เรานะคะกดที่ขีดสามขีดด้านซ้ายล่างตรงนี้หนึ่งที่ปุ๊บอ่าเขาก็จะขึ้นแถบนำทางแบบนี้มาให้เลยนะคะทันทีเลยซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะสะดวกนะคะสำหรับใครที่อาจจะแบบอยากกลับไปใช้งาน Instagram หรืออยากดูภาพต่างๆนะคะผ่านแอปล่าสุดที่เราใช้งานตรงนี้เนี่ยก็สามารถทำได้ค่ะ trick ที่สองการตกแต่ง widget ให้ไม่รกตาหากใครนะคะที่ชอบตั้ง widget ไว้เยอะๆที่หน้าจอ home แบบฟิลแบบนี้นะคะเราเนี่ยสามารถที่จะรวม widget หลายๆอันนะคะไว้ใน widget อันเดียวได้นะเพื่อที่จะให้หน้าจอของเราเนี่ยมันไม่รกไปด้วย widget นั่นเองค่ะวิธีทำนะคะก็ง่ายๆเลยเพียงแค่เรานะคะกดค้างไปที่ widget ใด widget หนึ่งแบบนี้ค่ะอ่าแล้วเราก็ทำการลากนะคะแล้วก็เอาไปทับ widget หนึ่งค่ะอ่าเขาก็จะเป็นการรวม widget แล้วเรียบร้อยนะคะทีนี้เรายังเหลืออีกสอง widget นะคะก็สามารถรวมเข้าไปได้เช่นเดียวกันค่ะกดค้างนะคะแล้วก็เลื่อนเข้าไปกดค้างแล้วก็เลื่อนเข้าไปเหมือนเดิมเลยเพียงเท่านี้นะคะ widget หลายๆอันเนี่ยเขาก็จะรวมกันเป็นอันเดียวค่ะเวลาที่เราจะใช้นะคะก็เพียงแค่เราเลื่อนไปแบบนี้อ่าเขาก็มีให้เราครบทุก widget เลยตรงนี้ก็จะช่วยให้คนที่ไม่อยากให้หน้าจอรกเนี่ยแต่ว่ายังจำเป็นต้องใช้ widget บ่อยๆนะคะก็สามารถตั้งค่าแบบนี้ได้เลยและ trick ที่สามนะคะ trick นี้สำหรับรุ่นที่มี S Pen เนาะไม่ว่าจะเป็น Galaxy เอส ยี่สิบสอง เอส ยี่สิบสาม Ultra นะคะสามารถใช้ trick นี้ได้เลยเป็นที่รู้กันดีอยู่แล้วนะคะเราสามารถที่จะใช้ปากกานะคะเพื่อกดชัตเตอร์ถ่ายรูปได้แล้วค่ะซึ่งนอกจากนี้เนี่ยเรายังใช้ปากกานะคะเพื่อทำการซูมเข้าแล้วก็ซูมออกได้ด้วยนะทุกคนเพียงแค่เรานะคะกดค้างไปที่ปุ่ม S Pen ค่ะจากนั้นนะคะให้ทำการหมุนตามเข็มนาฬิกาตรงนี้เนี่ยจะเป็นการซูมเข้านั่นเองและหากเราหมุนทวนเข็มนาฬิกานะคะก็จะเป็นการซูมออกค่ะ trick นี้นะคะก็เหมาะสำหรับใครเนาะที่อยากจะตั้งกล้องถ่ายรูปเองแล้วไม่มีใครถ่ายรูปให้นะคะก็สามารถที่จะควบคุมกล้องได้เองนะคะเพียงแค่มีปากกา S Pen แท่งเดียวเท่านั้นค่ะ และทริคที่ สี่ เปลี่ยนแถบนำทางให้ใช้งานคล้าย iPhone ได้ด้วยนะ จากที่ทริคก่อนหน้านี้นะคะ เราได้สอนทำการตั้งค่าแถบนำทางแบบมีปุ่มกันไปแล้วนะคะ ใครที่ไม่ชอบการใช้งานแบบปุ่มแบบนี้นะคะ อยากที่จะปัดทีเดียวเนี่ยก็สามารถออกจากแอป หรือออกจากหน้าต่างนั้นๆได้เลยเนี่ย เราสามารถเอาแถบนำทางนี้ออกได้ค่ะ ให้เรานะคะเข้าไปที่การตั้งค่าเช่นเดิมค่ะ แล้วก็เลือกไปที่จอภาพ เลื่อนลงมานะคะแล้วก็กดไปที่แถบการนำทางค่ะ จากนั้นนะคะจะเห็นคำว่าท่าทางการปัดให้เรากดเลือกไปได้เลย ตรงนี้นะคะเขาก็จะเปลี่ยนแถบนำทางของเรานะคะให้แถบข้างล่างเนี่ยมันหายไปค่ะ ซึ่งเวลาที่เราจะออกจากแอปนะคะ ปัดหนึ่งทีก็ออกแล้วค่ะ หรือว่าอยากที่จะดูแอปล่าสุดที่ใช้งานไปนะคะ ก็ปัดขึ้นแบบนี้อ่าก็สามารถดูได้แล้วค่ะ และทริคที่ ห้า ใช้งานแผง Edge ให้เป็นประโยชน์มากยิ่งขึ้น เพื่อนๆนะคะ ใครที่ใช้โทรศัพท์ Samsung อยู่นะคะ แน่นอนเลยว่าถ้าไม่รู้จักแผง Edge เนี่ยต้องตกกระแสกันแน่นอนค่ะ เพราะว่าแผง Edge เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นหนึ่งการใช้งานนะคะที่จะเพิ่มความสะดวกในการใช้งานโทรศัพท์ของเราให้มากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ แผง Edge คือจะอยู่ด้านมุมขวาของเครื่องตรงนี้ค่ะ ทุกคนจะเห็นที่มันเป็นแถบเล็กๆแบบนี้เนาะให้เราเนี่ยลากออกมาค่ะอ่าเขาก็จะมีการแสดงแอปต่างๆนะคะที่ฟิลเนี่ยใช้งานบ่อยที่สุดอยู่ตรงนี้นั่นเอง ซึ่งถ้าเกิดว่าเราไม่อยากจะเรียกใช้งานจากหน้าจอ home ตรงนี้นะคะ เราก็สามารถที่จะลากแผง Edge ออกมาอ่ะแล้วก็กดใช้งานอย่างนี้ก็สามารถทำได้นะคะ หรือว่าใครที่แบบว่าต้องมีการทำงานแบบแบ่งหน้าจอ สอง หน้าจอบ่อยๆนะคะแล้วไม่อยากที่จะลากใหม่เนาะหรือว่าตั้งค่า สอง แอปพร้อมกันใหม่เนี่ยเขาสามารถที่จะตั้งแอปพลิเคชันคู่กันไว้นะคะเพื่อเรียกใช้งานครั้งต่อไปได้ด้วยอ่ะสมมติว่าฟิลนะคะต้องการที่จะใช้งาน Instagram นะคะหน้าจอด้านบนแบบนี้นะคะแล้วก็หน้าจอด้านล่างเนี่ยฟิลต้องการที่จะใช้งาน Facebook นะคะอ่ะฟิลก็เปิดไปเดี๋ยวเรียบร้อยนะคะจากนั้นนะคะให้เราเนี่ยทำการกดแถบตรงกลางตรงจุด สาม จุดตรงนี้ค่ะแล้วก็กดรูปดาวไว้แล้วก็เลือกไปที่ตั้งค่าแผง Edge นะคะทีนี้นะคะถ้าเราทำการออกจากหน้าจอ Home แล้วเราต้องการที่จะใช้งาน สอง หน้าจอแบบนั้นอีกรอบนะคะให้เราลากแผง Edge ด้านขวาออกมาค่ะนี่เขาก็จะทำการตั้งค่าแผง Edge สอง แอปคู่กันนะคะไว้ให้เราใช้งานได้ครั้งถัดไปกดไปหนึ่งที่ปุ๊บอ่าก็สามารถใช้งานได้เลยหรือว่าจะเป็นการใช้งานแผง Edge อื่นๆนะคะที่ฟิลเนี่ยเคยตั้งค่าไว้เนาะก็กดไปปุ๊บหนึ่งที่อ่าเขาก็จะทำการเข้า YouTube นะคะแล้วก็ Facebook ไว้ให้เราเรียบร้อยเลยค่ะอ่ะทริคต่อมานะคะถ้าเกิดว่าใครที่ไม่อยากจะตั้งแผง Edge นะคะให้มันมีแอปพลิเคชันที่เราใช้งานล่าสุดเพื่อที่จะเรียกใช้งานได้บ่อยๆนะคะแล้วต้องการที่จะเปลี่ยนเป็นการเรียกใช้งานอื่นๆก็สามารถทำได้ค่ะเพียงแค่เรานะคะเข้าไปที่การตั้งค่าจากนั้นไปที่จอภาพเหมือนเดิมเลยแล้วก็เลื่อนลงมานะคะก็จะเห็นคำว่าแผง Edge ให้เรานะคะกดเข้าไปเลยค่ะแล้วเรานะคะกดไปที่คำว่าแผงแอปตรงนี้ค่ะอ่าในนี้นะคะเขาก็จะให้เราเนี่ยสามารถเลือกได้ค่ะว่าแผง Edge ของเราเนี่ยจะตั้งค่าให้เป็นการเรียกใช้งานแอปหรือว่าการใช้งานที่แสดงผู้คนที่เราต้องการจะติดต่อนะคะหรือว่าการเลือกอัจฉริยะการตั้งสภาพอากาศเครื่องมือ Reminder Clipboard ต่างๆนะคะก็สามารถเลือกตั้งได้ตามความสะดวกของเราเลยอ่ะเดี๋ยวฟิวจะลองตั้งแผง Edge นะคะเป็นสภาพอากาศดูซึ่งเรานะคะก็จะต้องติ๊กคำว่าแอปออกด้วยเนาะไม่งั้นเขาก็จะติดไปทั้งสองอันเลยอ่ะทีนี้ตั้งค่าเสร็จแล้วกดกลับค่ะลองปาดแผง Edge ดูอ่านี่ไง เขาก็จะทำการแสดงสภาพอากาศให้เราดูนะคะได้แบบทันทีเลย ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่ใครอาจจะไม่อยากตั้งเป็น widget ไว้เนาะอยากที่จะซ่อนไว้ที่หน้าจอแต่บางทีก็อยากที่จะเรียกดูแบบไวๆ แนะนำค่ะว่าตั้งค่าแผง Edge ตรงนี้ก็จะช่วยเพิ่มความสะดวกไปในอีกขั้นหนึ่งมาถึง trick ที่ เจ็ด กันบ้างค่ะ เป็น trick การปัดลงเพื่อเปิด Quick Panel นั่นเอง โดยปกติแล้วนะคะเวลาที่เราลากลงมาเพื่อที่จะเปิดอะไรสักอย่าง อย่างเช่นเปิดโหมดมืด ปรับความสว่างหน้าจอ หรือว่าทำการเปิดโหมดเครื่องบินต่างๆเนี่ยเราจะต้องทำการปัด สอง ทีเนาะเพื่อที่จะให้เขาเนี่ยแสดงการตั้งค่าต่างๆ แบบเต็มหน้าจอนะคะซึ่งถ้าเกิดว่าเราปัดลงมาหนึ่งทีเขาก็จะทำการแสดง Quick Panel แบบย่อเนาะแล้วก็ข้างล่างเนี่ยจะเป็นการแสดงการแจ้งเตือน ทีนี้นะคะถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะให้เขาเนี่ยแสดง Quick Panel แบบเต็มๆแบบนี้นะคะเพียงแค่ปัดลงมาหนึ่งทีเท่านั้นนะคะให้เราเนี่ยทำการใช้การปัดลงโดยใช้ สอง นิ้วค่ะ แค่นี้นะคะเขาก็จะแสดง Quick Panel แบบเต็มๆเลย คือพูดง่ายๆนะคะ ถ้าเกิดว่าเราใช้ หนึ่ง นิ้วปัดลงมา หนึ่ง ทีเนี่ยเขาจะยังไม่แสดง Quick Panel แบบเต็มๆ แต่ถ้าเกิดเราใช้ สอง นิ้วปัดลงมา หนึ่ง ทีจะเป็นการเรียก Quick Panel แบบเต็มๆนั่นเองค่ะ trick ต่อมา trick ที่ แปด นะคะยังคงอยู่ที่ Quick Panel อยู่ค่ะ โดยปกติแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะปรับแสงหน้าจอเนาะเราก็ต้องปัด Quick Panel ลงมาปุ๊บแล้วก็ปัดลงมาตรงนี้อีกทีนะคะ เพื่อที่จะให้เขาเนี่ยแสดงความสว่างของหน้าจอเพื่อให้เราปรับได้นั่นเอง แต่ตรงนี้ถ้าเกิดว่าใครอยากที่จะแบบปัดลงมาแล้วก็ปรับได้เลยนะคะ สามารถที่จะตั้งค่าไว้ได้เหมือนกันค่ะ ให้เรานะคะปัดลงมาเพื่อให้เขาเนี่ยแสดงความสว่างของหน้าจอเนาะ จากนั้นเนี่ยกดไปที่จุด สาม จุดด้านมุมขวาบนตรงนี้ค่ะ กดเสร็จแล้วนะคะก็เลือกไปที่คำว่ารูปแบบแผงด่วน แล้วก็เลือกไปที่การควบคุมความสว่าง ให้เรานะคะทำการเลือกการแสดงตลอดเวลาค่ะ จากนั้นกดเสร็จสิ้นปุ๊บอ่ะเดี๋ยวเราลองมาปัด Quick Panel กันใหม่นะคะ ปัดหนึ่งที่อ่าเขาก็จะทำการเปลี่ยนนะคะตำแหน่งของความสว่างหน้าจอเนี่ยมาอยู่ด้านบนทันทีทำให้เราเนี่ยสามารถปรับได้เลยแบบทันทีทันใจนั่นเองค่ะ และ trick ที่ เก้า นะคะเป็นเรื่องของการสแกน คิว อาร์ Code เพียงแค่เราเปิดกล้องปกตินะคะแล้วนำไปสแกน คิว อาร์ Code เนี่ยก็สามารถที่จะเข้าถึงลิงก์ใน คิว อาร์ Code นั้นได้เลยทันที เรานะคะสามารถเรียกเปิดกล้องแบบไวๆ โดยกดไปที่ปุ่ม power สอง รอบติดกันค่ะ จากนั้นนะคะก็เอากล้องของเราเนี่ยไปสแกนที่ คิว อาร์ Code ได้เลย เขาก็จะทำการแสดงตัวอย่างลิงก์นะคะจาก คิว อาร์ Code ทันทีเลยเนาะ ให้เราเนี่ยทำการกดเข้าไปที่ลิงก์นี้จากหน้ากล้องได้เลยค่ะ แค่นี้นะคะก็สามารถที่จะเข้าถึง คิว อาร์ Code ตรงนี้ได้แบบไวๆแล้วก็ง่ายๆแน่นอนค่ะ ไม่ต้องไปบันทึก คิว อาร์ Code ให้ยุ่งยากเลย เดินทางมาถึงที่ trick สุดท้ายกันบ้างแล้วนะคะ ทีนี้เนี่ยใครที่อาจจะเป็นคนแบบโหลดแอปเยอะๆไว้ แล้วก็ต้องการที่จะจัดหน้าจอให้มันแบบไม่รกแบบนี้นะคะ แบรนด์อื่นเนาะเขาก็จะต้องแบบค่อยๆเลื่อนทีละแอป ไม่สามารถเลือกทีละหลายๆแอปเลื่อนไปพร้อมกันได้นะคะ แต่ตรงนี้ Samsung สามารถทำได้ค่ะ สมมุติว่าฟิลต้องการที่จะย้าย สาม แอปนี้นะคะ Galaxy Store Gallery แล้วก็ Play Store เนี่ยเอาไปไว้ด้านบนนะคะ เพียงแค่ฟิลนะคะกดค้างไปที่แอปใดแอปหนึ่งแล้วก็กดที่คำว่าเลือกค่ะ จากนั้นนะคะติ๊กไปเลยอ่าสามแอปนะคะ แล้วก็ทำการกดค้างไว้ค่ะ จากนั้นเลื่อนได้เลยนี่เห็นไหม เขาก็จะทำการย้ายตำแหน่งพร้อมกันทั้ง สาม แอปไปไหนก็ได้ค่ะทันทีเลยอ่ะสมมติฟิวต้องการเอาไว้ตรงนี้ เขาก็จะย้ายมาให้เราเลยทันทีนะคะสามแอป หรือว่าเราต้องการที่จะย้ายตรงนี้เนาะอ่าเป็นพวก Google ก็เลือกไปเลยปึ๊บปึ๊บอะไรที่เราใช้งานบ่อยบ้างนะคะ กดค้างไว้หนึ่งที่อ่ะเลื่อนออกมาปึ๊บนี่เขาก็จะทำการ detect นะคะแล้วก็ทำการจัดเรียงแอปพลิเคชันของเราให้เลยทันที และทั้งหมดนี้นะคะก็เป็น trick ดีๆนะคะที่ฟิวเนี่ยได้มาแนะนำเนาะซึ่งเขาเนี่ยก็จะเป็น trick ดีๆที่ซ่อนอยู่นะคะหรือว่าฟีเจอร์ต่างๆที่มีมานานแล้วเนี่ยแต่เราเนี่ยไม่ค่อยได้หยิบมาใช้นะคะจนหลงลืมกันไปนะคะซึ่งอย่างวันนี้เนี่ยฟิวก็มาทดลองใช้งานให้ดูกันนะคะบน Z Flip ห้า พระเอกของเราในวันนี้ค่ะ และใครนะคะที่มีคำถามหรือว่ามี trick อะไรจะแนะนำช่อง mxphone ของเรานะคะก็สามารถเข้ามาแสดงความคิดเห็นได้นะคะที่ใต้คอมเมนต์คลิปนี้เลยค่ะ และสำหรับวันนี้ฟิวก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ